มรมโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแล้วสามท่านด้วยกันนะครับ ซึ่งท่านแรกนะครับคือคุณชัยชนะวงศ์วานิชนะครับ สวัสดีครับคุณชัยชนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เป็นประธานชมรมโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเนี่ยนะครับ มี ความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับว่าตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็แนวทางการพัฒนาจนกระทั่งว่าคิดว่า เดินทางพัฒนามาได้เรื่อยๆตามระยะเวลานะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อเริ่มแรกเนี่ยเอ่อที่ผมมีเป็นที่ผมเองเนี่ยเป็นประธานคนแรกเนี่ยก็ เราเริ่มจาก เอ่อเกษตรกรที่เอ่อในพื้นที่นะครับที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อเราก็มีความคิดว่า เราควรจะ จัดตั้งชมรมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อรองรับการแก้ปัญหาเกษตรกรที่ประสบปัญหาเนี่ยโดยมี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณบันเทิงที่มนเทียน ก็ รวบรวม สมาชิก นะครับ ทางกลุ่มผู้เลี้ยงโคต่างๆในในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ในฐานะที่ตัวผมเองเนี่ย เป็นประธานกลุ่มหลายๆกลุ่มในจังหวัดสุราษฎร์ ก็ได้ เชิญสมาชิก ของแต่ละกลุ่มมาร่วมกันจัดตั้งเป็นชมรมนะครับเมื่อ รู้สึกจะเป็นวันที่สองพฤษภา วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทางชมรมเราเนี่ยก็เริ่มพัฒนาเรื่อยมานะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ก็ มีความก้าวหน้าของชมรมเป็นลำดับขึ้นมานะครับมาถึงวันนี้เนี่ยก็เป็น มีคณะกรรมการเปลี่ยนแปลงมาเป็นชุดที่สามแล้วนะครับ ก็ คิดว่าการพัฒนาของชุดที่สามเนี่ยมันจะมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจาก สถานที่ แล้วก็สมาชิกอะไรต่างๆที่มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ คิดว่ามีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นครับ
ครับก็ได้ฟัง แนวคิดของประธานคนแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นที่ปรึกษาชมรมผู้เลี้ยงโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างต่อเนื่องมานะครับ ครับ ก็หวังว่าชมรมก็คงจะดำเนินการไปตามเป้าหมายนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับ เรามารู้จักกับคุณบรรเทิง ทิพย์มนเทียนนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการของกรมปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่เป็นผู้ ร่วมดำเนินการแล้วก็เอื้อต่อการจัดตั้งชมรมโคเนื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาตลอดนะครับ สวัสดีครับคุณบรรเทิงครับ ครับ มีแนวคิดยังไงครับทำไมเราถึงต้องมาตั้งชมรมกัน แล้วก็พอตั้งแล้วคิดว่ามันจะไปในทิศทางยังไงครับ
ในส่วนของสุราษฎร์ธานีเนี่ย การเลี้ยงโคเนี่ย ส่วนมากเป็นเกษตรกรรายย่อย
อืม
มีคนอยู่ใน ทำอาชีพตรงนี้อยู่เนี่ยประมาณหมื่นกว่าคน
อืม
มีโคโดยพระโดยรวมของจังหวัดประมาณแปดหมื่นกว่าตัวนะครับแล้วการเลี้ยงเนี่ยตามที่เรียนแล้วคือเป็นเกษตรกรรายย่อยทีนี้ เมื่อ แต่ละคนต่างอยู่ต่างทำเนี่ย ตอนหลังจะมีปัญหาปัญหาทั้งเรื่องของการเลี้ยงเรื่องของด้านการจัดการเรื่องอาหาร ด้านพันธุ์ด้านสุขภาพและรวมถึงด้านการตลาด โดยเฉพาะเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการตลาดมันจะมีปัญหา เลยเพราะถ้าต่างคนต่างอยู่จะมีการแข่งขันและตัด
อืม
ราคาซึ่งกันและกัน
อืม
เลยก็มีความคิดว่าทำยังไงให้ให้มีตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงของแต่ละพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมานั่งพูดนั่งคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูล หรือไม่ก็ ตกลงหลักเกณฑ์หลักการกันบางประการเพื่อให้
อืม
จรรโลงหรือให้เกษตรกร ผู้เลี้ยงโครายย่อยเนี่ยอยู่ได้ นั่นคือเป็นที่มาของ ของการตั้งชมรม ซึ่งตอนในสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามี โอกาสดี อยู่หลายอย่างมีจุดเด่นอยู่หลายอย่างเพราะว่า มีส่วนทั้งส่วนราชการ และก็ทั้งภาครัฐเอกชน ที่อยู่ในวงการโคเนื้อค่อนข้างจะเยอะ ในในส่วนของกรมปศุสัตว์เองมี ต้องหกเจ็ดหน่วยนะครับในสุราษฎร์ธานีนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของ สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏ มอ ซึ่งตรงตรงนี้เนี่ย ผมเลย เอาแนวเอาส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย มานั่งคุยกันทั้งด้านวิชาการผู้ปฏิบัติเกษตรกรผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เลย คิดตั้งชม ชมรมตรงนี้มาโดยมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง ทำหน้าที่ในการประสานและก็มีตัวแทนของแต่ละอำเภอเนี่ย เป็นตัวแทนของเกษตรกร เพื่อรับข้อมูลเพื่อรับนโยบายของฝ่ายบริหารไปไปสานต่อในพื้นที่ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจุดอ่อนของโคเนื้ออีกอันหนึ่งนั่นคือ โดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์ในสุราษฎร์เรามีจุดอ่อนอันหนึ่งคือการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนราชการต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เราเลย จัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาแล้วเชื่อมโยงไปถึงพื้นที่ถึงอำเภอเนี่ย แล้วเมื่อ องค์กรในพื้นที่หรือ กลุ่มเกษตรกรในในพื้นที่แต่ละอำเภอมีตั้งเข้มแข็งแล้วเนี่ยเรามีโอกาสจะขอสนับสนุน งบประมาณจากส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจหรืออบตซึ่งตอนนี้นี่มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่จะให้สนับสนุนเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง บางพื้นที่เราทำเห็นมรรคเห็นผลแล้วแต่บางพื้นที่เรายัง ดำเนินการต่อเพื่อจะได้ตรงนี้มานะครับ โดยโดยโดยภูมิเนี่ยโดย ความสามารถศักยภาพของเกษตรกรเนี่ยส่วนมากเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงต่อเนื่อง เพราะนั้น ประสบการณ์ด้านโคเนื้อเนี่ยของของเกษตรกรเองเนี่ยมีอยู่เป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว แต่เราเอาเทคนิคหรือ วิชาการบางสิ่งบางอย่างเข้าไปใส่เพื่อเติมเต็มให้เกษตรกร ที่เราทำในส่วนของชมรมเนี่ยเราทำมา สองสาม ปี เราเห็นภาพ ตั้งแต่เรื่องการ การรวมกลุ่ม การตกลง การพูดคุย การทำความเข้าใจ บทบาทของชมรมและสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะกว้างขวางขึ้นนะครับ เพราะทุกเดือนเราจะมีการประชุมแกนนำตัวแทนของอำเภออำเภอละหนึ่งสองคน กรรมการของชมรม ที่ปรึกษาของชมรมซึ่งมาจากส่วนราชการต่างๆทั้งของกรมปศุสัตว์ ของมหาลัย ทั้งราชภัฏทั้งวิทยาลัยเกษตรทั้งมอเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมกับเราตลอด เพราะนั้นการ ร่วมมือระหว่างเกษตรกรผู้เลี้ยง ส่วนราชการของกรมปศุสัตว์ซึ่งมีบทบาทโดยตรง และหน่วยวิชาการสถาบันการศึกษาต่างๆคิดว่าชมรมของเราเนี่ย คงจะ เดินหน้าต่อไปได้ ทีนี้แนวทางต่อไปที่ที่ที่ทาง คณะกรรมการหรือได้พูดคุยกันเนี่ย สิ่งที่ตอนนี้ชมรมจะ ทำนั่นคือเราจะมองถึง นอกจากส่วนของพันธุ์ที่เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยเราจะมองถึงการขุน ส่วนของการขุนเนี่ย ได้คุยกับในของในส่วนของเกษตรกรรายย่อย เกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนอยู่เดิม สุราษฎร์ธานีเรามีปัญหาเรื่องลูกโคที่จะเอามาเลี้ยง มีเกษตรกรหลายรายที่เลี้ยงตรงนี้อยู่แล้วก็เลี้ยงได้ระยะหนึ่งไม่มีโคที่จะเข้ามาขุน เราเลยมีแนวคิดที่จะเชื่อมโยง กับจังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะจังหวัดชุมพร เพื่อจะนำลูกโคขุน ลูกโคที่พร้อมจะขุนเนี่ยเข้ามา ขุนในสุราษฎร์ ซึ่งเมื่อขุนเสร็จแล้วเนี่ยราคาของวัวขุนของสุราษฎร์เนี่ยราคาจะ สูงพอสมควรเกษตรกรอยู่ได้ ในขณะเดียวกันในส่วนของชุมพรเองเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเมื่อขุนแล้วเนี่ย ราคาเขาราคาวัวขุนจะไม่ดี แต่เขาจะสามารถแต่เขาสามารถรวมแหล่งวัวสำหรับขุน ส่งมาให้สุราษฎร์ได้เพราะนั้นเราเชื่อมโยงระหว่าง ทางชุมพรซึ่งเรากำลังคัดเลือกฟาร์มที่มีความพร้อม มีการกักโรคที่ถูกต้อง แล้วก็ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีแผนความต้องการโคขุนแต่ละเดือน จำนวนเท่าไหร่ เราสามารถแจ้งไปจังหวัดชุมพรต้นทางสามารถรวบรวม โคเพื่อเอามาขุนเมื่อขุนเสร็จเราขายในราคา ท้องตลาดของสุราษฎร์ธานีทำให้เกษตรกรของชุมพรเกษตรกรของสุราษฎร์ สามารถจะอยู่ได้ในอาชีพตรงนี้และจะไปเกิดธุรกิจอีกหลายธุรกิจทั้งด้านอาหารทั้งเรื่องของ ด้านการตลาดและอีกหลายๆกิจกรรมจะเข้ามาเชื่อมโยงตรงนี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่ทางชมรมน่าจะ ได้ได้กำหนดเป็นแนวนโยบายแนวแนวทางของชมรมที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่ง นั่นคือในส่วนของขี้วัว นอกจากทำวัวขุนแล้วเราจะจะทำในส่วนของขี้เพราะว่าจุดอ่อนของการเลี้ยงวัวเนี่ยนั่นคือ ระยะเวลาที่ ที่เกษตรกรจะมีรายได้ค่อนข้างจะใช้เวลานาน เพราะนั้นเลยคิดว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรมีรายได้ที่สั้นเข้านั่นคือขายขี้ เกษตรกรรายได้จากขี้เนี่ย เพราะว่าในสุราษฎร์ธานีเรามีสวนปาล์มน้ำมันสวนยางหรือสวนผลไม้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ในอดีตเนี่ย เกษตรกรผู้ปลูกพืชเหล่านี้เนี่ยส่วนมากเขาจะใช้สารเคไอปุ๋ยเคมีเป็นหลัก เมื่อใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ทำให้ต้นทุนสูงดินเสื่อม มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม เลยกลับแนวคิดกันว่าเราใช้ลักษณะของ ชีวภาพ นั่นคือกลับมาใช้พวก ส่วนของมูลนะครับเพื่อลดต้นทุนเพื่อใส่ต้นไม้เพื่อลดต้นทุน เราอาจใช้สารเคมีส่วนโดยเฉพาะสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยเราใช้เคมีสูง ปีหนึ่งเราใช้ หกเจ็ด กิโลต่อต้นนะครับตอนนั้นถ้าเรานำในส่วนของปุ๋ยหรือขี้วัว มาใช้เนี่ยจะสามารถลดต้นทุนให้ได้ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะ การกำหนดนโยบายหรือการประกาศใช้ การค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ เนี่ยมันจะกระทบกับเจ้าของสวนปาล์มซึ่งตัวนี้เป็นจุดอ่อน ของสวนปาล์มแต่เป็นจุดแข็งของคนเลี้ยงวัวนั่นคือสามารถจะขายขี้วัวได้เมื่อก่อนเราเกิดขาดทิ้งๆว่างๆแต่ตอนนี้ขี้วัวกิกระสอบหนึ่ง ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะประมาณสอบประมาณไม่ต่ำกว่าสี่สิบบาท หรือถ้าเราหมัก เราเอาไปทำกระบวนการวิธีทำเป็นคล้ายๆเลี้ยงหมูหลุมหรือโคหลุมเนี่ยมันจะขึ้นเป็นราคากระสอบละประมาณหกถึงเจ็ดสิบบาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรายได้ของเกษตรกรในใน ที่เลี้ยงวัวนอกจากขายโคแล้ว นั้นวัตถุประสงค์การเลี้ยงวัวตอนนี้เรามีสองอย่าง นั่นคือการ ขายตัววัว อันดับสองนะครับอันดับแรกนั่นคือขายขี้ จะเป็นรายได้ให้กับเกษตรกรและทำให้เกษตรกรสามารถดำรงหรือสามารถเลี้ยงวัว ต่อไปได้
ครับก็เป็นภาพมุมมองของนักวิชาการนะครับที่ได้ส่งเสริมแล้วก็ดำเนินการมาร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บรรเทงมากครับ ต่อไปนะครับเรามาฟังในมุมมองของนักวิชาการนะครับที่ได้ส่งเสริมแล้วก็ดำเนินการมาร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บรรเทงมากครับ ต่อไปนะครับเรามาฟัง